สวัสดีจ้าแลนะน้าข้อสกลจ้าสาวยีดิดกับมาตะลงเลี้ยนละจ้าลูกลูกทุกคนจ้าเป็นกับผ้ากันเมืองทลอธาต์จ้าเยดีสวัสดีค่ะค่ะกับผ้ากันเรียนมากอ่ะเมืองทลทัาต์ทลอธาต์กินชีบละจ้าวันศุกร์จ้า เลิกเลี้ยวลูลูกเลือกใบโมงใบโมงเคืองภูรัจวันนนี้วัศุกร์เลิกเลี้ยวจ้ะดูสาวเยลิดไปก่อนได้จ้รราภาูรัลตนาถ้ำผาจ้าเบตตาเบตตาแคลเดอร์จ้ะดูสาวเยลิดไปก่อนจ้าพี่น้อง อืมรัตน่ากับแกงปลากระป๋องใส่บุนเซน้วจ้าใส่ผักสลัดยักน้อยจ้ารัตน่ากับสิ่กินก่อนรัตนากับอบมุแย้วยจ้ากาลังอบมยูยอยู่สวัสดีจ้ารนะาตนาก็สะเกลจ้าเสาวย่ดีเพื่อนกับไปเอาถั่วยอยู่จ้าน่าอยากกินน่าต้มกินห่อนหอจ้าแกงบุญเซนจ้า,สจาใส่ปลากระป๋อง กินห้องท่องจ้าอบหมูอบหมูดูจ้าแม่ตังให้เลยวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเออนั่ง Mm. เอาอปะปะองเลยไหมนั่งอยู่นี่แหละนะโต๊หนูนั่งไงโต๊ะเดยวสิกินข้างหุ่นเล้จาเอานั่งกินนู่พูดถกกันมมางเกเพลงเด็ก มึงดูดิแต่พี่นอ้องอุ้ยกระดินใส่ซะน่ะอยนะครับพ่ไม่อยากพริกดูดครับพริกดูดก็มีนยจ้ะน่าจะกินหอนหจ้ะ ทำผ่าเพราะนั่นแหละเราจะปั้นผ่ามับสับผ่าสับแฟ่ปั้นผ่าหุ้มหอยดู No! My unicorn horn will go right through your foot. Oh, it's okay. I uh, will just be uh, have the hospital down. With that? Yes. I will really have kind of to go to the hospital and you will have to take care of me all day long. Woo! But, um, that's not what the business is, don't you think? Looking for diamond legendary bed! Oh my gosh, this go-yard is so เราเอดีเพื่อนก็นั่งค้างๆคนี่ยเธอจ้ะคุณบอเขากล้องมันนี่แต่ว่ามาสวัสด,ดีจ้ะ ไอ้เหมือนเหมือนเนาะหอมแมนเอี่ยงน้อยจากกระเทียมน่าใส่ผักน้ำ Ooh. Oh my god, look at us. I don't know. You still can't see me. You are more invisible than me. Oh oh my god. We just walked up to her?

tiêm mọi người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  mọi แต่เศ้าวันอะไรกินเขาารู้นี่ล่ะกินเขากินเขาลักกันหน้าบายสามอ้าวเฉยๆหนึ่งกินเขาเศร้าบายสามจากพี่น้อง หยุดปุ้นหยุดปุ้นตัวหาทถูเพื่อนของลูกๆจ้ะ dọn nóng dần nấm dần kìa. dần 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 Hay

เสร็จแล้วน่าจะพาไปดูหมูน่าจะพาไปดูหมูหมอบอบหมูอย่จ่ะจ้า,จาหมูลตาตนาอบอยู่นี่แหละนีอ่อบอยู่จ้าโอแม่เป็นสีกรแต่นักก็สิมาหันเหมือว่าม,มันมีเลือดบอลน,นะอ,อ,บอ,นานาอ,อบหมูอยูุ่จ้าก็น่านั่งรอจ้ะอบหมูอยูให้เอฟซีไปดูแต่หน้าอบหมูอย่จ่ะ รอดก่อนจ้ะนั่งรอรอสภาก่อนจ้ะสาวเยดีเพื่อนกกินแล้วแล้วเรียบร้อยจ้ะหน้ากับล่อหมูวิจาร์เราสภาไขมันเลี่ยวคนละเราจะหน้าคอสิ เอซี่ไปดูอีกจ้าคนกับดูทีวีจ้ะดูการเตือนเนี่ยโอเคโอ้โหร้ายกว่านี้จ้ะเรื่องสิ แฟนตาแฟนตาจ้ะแฟนตาฮันลอนแฟนตาแฟนตาฮันลอนออื อยู่บ้านจะเสิเฮ็ดหยังน่จาจกเฮ็ดกับขา้าหน้าที่แม่ล่ะกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าซักแพรรีดผ่ารีดแพร่ลวก็เฮ็ดกับข้าวกับนางดูกน่อยามีกินล่ะจ้าละกันหนากันเลยอยู่สวีเด่นล้หน้าเฮ็ดหยังน่าจะไอเหตุจังชีวิตประจำวันจังซี่ล่ะจ้ะสุ่มเออวันนี้วันศุกร์เปียดอ่ะก็จะกิน ขนมพวกขนมพวกซีพวกโคลาจาันเดี๋ยวพอคนกระซือมาไอสกูลนั่นไหน,ไหนเลย์อดอสันมอนดาน,นุเลสกันมาดูแอตาสกูลลั้นมาแอตามมาดูแอตตา

นมปังกับแม่เสมอมาพูท้อแม่ก็มาเลอือหือแล้วหนูท้อหนูท้อมืออกซเมืออือหอกินนมกับซุปปลาแล้วกันนมเพิ่นเอานมปังน้ำกันมาอือหือแล้วหนูได้กินผลไม้ไหมฟุกผลไม้แมวให้เออกินหมดเลยใช่ไหมคะอือือกินหมดเลยจ้า นากับุสาวกะยังสี่หล่าจาอยู่กันสองคนคือว่าพี่พี่เพิ่นไปซ่อมจา้าแบดมินตนันดีบแบดมินตันจา้าเพิ่นซ่อมเพิ่นสีไดไปแข่งมือไดบุเพิ่นก็เลยไปส่วมจ,ามจา้าหนลาจ่าลัตนาการสาวเยดิกก็เลยมารล่งานโตจา้าเพื่อคิดหอัคิดถึงสาวเยดิตจา้าขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาการษาเยดิตเนี่ยได้จา้าขอบคุณค่ะไม่บาย